นายพยงค์ ยาเภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียน ที่ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีการเปิดรับบริจาคสิ่งของหรืออุปกรณ์สนับสนุนการเรียน ทั้งแบบ onsite และออนไลน์จากประชาชนทั่วไปและผู้มีจิตกุศล ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนกลุ่มด้อยโอกาส มีสิ่งของและอุปกรณ์การเรียนพร้อมสำหรับการเปิดเทอมใหม่ โดยช่องทางการรับบริจาคนั้น บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดเตรียมกล่องรับบริจาคในรูปแบบ Drop and ไว้ทั้งหมด 12 จุดสำคัญในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ อาทิหน้าลิฟต์ชั้น 1 ห้องโถงศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ บริเวณสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ บริเวณเดอะซัน ห้างสรรพสินค้าศรีพงษ์พาร์ค ส่วนอีก 9 จุดได้ตั้งไว้ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ หากผู้ที่มีความประสงค์จะบริจาคแต่ไม่สะดวก สามารถบริจาคในรูปแบบของ Drive to Donation Drop Off บริจาคได้โดยไม่ต้องลงจากรถ ได้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ หรือมีสิ่งของแต่ไม่สะดวกที่จะมาบริจาคด้วยตนเอง สามารถแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่บ้านพักและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ไปรับสิ่งของบริจาคตามหน่วยงาน หมู่บ้านหรือชุมชนได้ ผ่านทางโทรศัพท์หมายเลข 055-479-971 โดยรับบริจาคทั้ง 3 รูปแบบตั้งแต่ 21 มีนาคม จนถึง 31 พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ไม่ขอรับบริจาคเป็นเงิน แต่จะขอรับบริจาคเป็นสิ่งของเท่านั้น นาคาคาเลือดรำ รายงาน